สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 1 มีนาคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 15 พระคำได้กล่าวไว้ว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะ ของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้น ที่เหลือจะพรรณนาได้เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระพรของพระเจ้าหรือว่าของประทานที่ล้ำค่าที่พระองค์ทรงให้มาไม่ว่าสติปัญญาไม่ว่าความรอบรู้ไม่ว่าพละกำลังไม่ว่าการ ทำฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าเพื่อ พระองค์ ไม่ใช่เพื่อเรานะครับเพื่อพระองค์เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็เพื่อ พระองค์แล้วก็พระองค์ทรง นำย่างเท้าของเรา แล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเหลือเราในการที่จะเปลี่ยนแปลงท่าทีเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงคำพูดเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรา เป็นความบาปเก่าก่อนมา โดยทางพระเยซูคริสต์เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันเพราะว่าของประทานที่ล้ำค่านี้หรือว่าที่พระองค์ทรงให้มานี้ พระองค์ทรงให้เปล่าๆ แล้วก็ ไม่มีสิ่งในที่พระองค์จะ ทรงแลกแต่ว่าพระองค์ทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชน หรือมาทำเพื่อเรา แล้วก็ให้ เราได้กลับคืนดีหาพระเจ้าเราได้ มีความสัมพันธ์ คืนดีกับพระเจ้านะครับ เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพระองค์รู้แล้วว่าของประทานที่ล้ำค่าที่พระองค์ทรงให้กับแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่า ให้ของประทานทุกอย่างที่จะทำและก็ ร่วมกันเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อพระองค์ไม่ใช่เพื่อเรา และขอบพระคุณพระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ลูกนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงลูกขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกให้ลูกที่จะผ่านวิกฤตปัญหาในครั้งนี้ไปให้ได้โดยการพึ่งพาฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์โดยการวางใจในพระเจ้าโดยเชื่อว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือปัญหาของเราได้ทุกอย่างองค์พระเจ้าทุกกรณีเราจะร้องทูลกับพระเจ้าไม่ว่าปัญหาภาระทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตหรือเรื่องการงานหรือเรื่องพันธกิจ ขอมอบไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า